สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เดอะมุ่ยไดอารี่มีเรื่องเล่าพอดแคสต์ โฮโฮโฮ มื้อนี้ข้อยสิพาพวกเจ้าไปล้วงความลับแซ่บๆ นัวๆ ของวงการมายากล ไปเบิ่งกันว่าอิหยังคือเคล็ดลับที่เฮ็ดให้เขาตั๋วตาตั๋วสมองเฮาได้จนเปื่อย
เอ้า ถามใจเจ้าเบิ่งเถาะ เคยเบิ่งมายากลแล้วก็แบบ เฮ้ย อิหยังวะ มันเฮ็ดได้จั่งใด มันคือเป็นไปได้ เป็นตาซังเด้ มื้อนี้ล่ะ ข้อยสิพาไปสาวไส้ให้กาสีกิน ไปหาคำตอบเบื้องหลังภาพลวงตาทั้งหมดนี่ เตรียมเกาะจอไว้ดีๆ เด้อพี่น้อง
เจ้ารู้บ่ว่าไอ้เรื่องต้มๆ ตุ๋นๆ ตั๋วกันนี่ มันบ่แม่นของใหม่เด้อ มันเป็นศิลปะที่เก่าแก่คักๆ มีมาแต่สมัยปู่ของปู่ของปู่พุ้นน่ะ 4,000 กว่าปี เป็นศาสตร์แห่งการหลอกลวงที่สืบทอดกันมาแต่ดึกดำบรรพ์เลยทีเดียว คนเฮานี่ถืกตั๋วมาตลอดอีหลี
เบิ่งเอาโลด ประวัติศาสตร์การตั๋วกันนี่มันยาวนานคัก ย้อนไปฮอด 2,500 ปีก่อนคริสตกาลพุ้นแน่ อยู่เมืองอียิปต์โบราณนู่น มีนักมายากลชื่อเดดิ ไปแสดงกลต่อหัวสัตว์ที่ตัดขาดแล้วให้ฟาโรห์เบิ่ง โหดคัก ข้ามมาฮอดราวๆ ปี ค.ศ. 50 ในกรุงโรมก็มีแก๊งนักเล่นกลข้างถนน โชว์กลถ้วยสามใบเป็นทางการครั้งแรก กลหากินแต่โบราณอีหลี จนมาฮอดยุค 1840 ที่มีบักห่าจองยูจีนโรแบร์อูแดงผู้นี้ล่ะ ที่เขาเอิ้นว่าเป็นพ่อใหญ่แห่งวงการมายากลสมัยใหม่ โอ้โห
เอาล่ะ ก่อนที่เฮาสิไปฮู้ความลับของเขา เฮาก็ต้องไปทำความฮู้จักกับปรมาจารย์ผู้ที่เฮ็ดให้เรื่องที่เป็นไปบ่ได้ ให้มันเป็นไปได้ซะก่อน ไปเบิ่งหน้าค่าตาตัวพ่อแห่งการต้มตุ๋นกัน คนแรกเลยที่ต้องเว้าถึง ขาดเพิ่นบ่ได้อีหลี บักห่าแฮร์รี่ ฮูดินี คนผู้นี้บ่แม่นนักมายากลธรรมดาเด้อ แต่เป็นซุปตาร์พันระห่ำระดับโลก เป็นไอดอลของนักแหกคุกทั่วโลกเลยก็ว่าได้
บักห่าฮูดินีนี่แจ๋วคัก เพิ่นดังมาจากการหนีออกจากอิหยังก็ได้ บ่ว่าจะเป็นกุญแจมือ โซ่ตรวน โอ้ย สิแม่นคนหรือปลาไหลวะนี่ และเพิ่นยังมักแสดงกลเสี่ยงตาย อย่างการหนีออกจากหีบที่ถูกถ่วงลงใต้น้ำ ใจเพิ่นนี่เฮ็ดด้วยอิหยังเนาะ ร่างกายเพิ่นต้องแข็งแกร่งคักๆ เป็นเซียนดัดโต สะเดาะกุญแจ และบ่พอนั้นเด้อ ตอนแก่ๆ เพิ่นยังอุทิศตัวไปไล่เปิดโปงพวกทรงเจ้าเข้าผีที่มาต้มตุ๋นชาวบ้านอีก อันนี้ต้องยกนิ้วให้เพิ่นเด้ พ่อพระของแท้
มาฮอดอีกคนหนึ่ง คนนี้คือผู้ที่ยกระดับมายากลไปสู่ความยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวง บักห่าเดวิด คอปเปอร์ฟิลด์ ผู้ที่เฮ็ดให้มายากลกลายเป็นโปรดักชันระดับฮอลลีวูด
เจ้าลองคิดเบิ่งเด้อ เสกให้เทพีเสรีภาพหายไป ของใหญ่ปานนั้นเสกให้หายไปได้ บ้าไปแล้ว แล้วก็ย่างทะลุกำแพงเมืองจีน คือสิย่างไปซื้อส้มตำปากซอยน้อ มันบ่แม่นกลเล็กๆ น้อยๆ แล้วเด้ บักห่าคอปเปอร์ฟิลด์นี่คือการยกระดับการต้มตุ๋นไปอีกขั้นหนึ่งเลย เฮ็ดให้คนทั้งโลกต้องอ้าปากค้าง
คำถามก็คือ กลทั้งหมดที่เฮาเบิ่งมานี่ มันเป็นเวทมนต์อีหลี หรือมันมีเคล็ดลับอีหยังซ่อนอยู่กันแน่ เอาละ ได้เวลาเข้าสู่แก่นของเรื่องแล้ว มาฟังทางนี้ดีๆ เด้อ
ความลับที่แท้จริง มันบ่แม่นคาถาอาคมอิหยังดอกเจ้าเอ๋ย แต่มันคือเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังคักๆ ที่เอิ้นว่าการเบนความสนใจ หรือ misdirection เว้าง่ายๆ ก็คือ ศิลปะการตั๋วให้เฮาไปเบิ่งหม่องอื่น ในขณะที่นักมายากลกำลังเฮ็ดอิหยังลับๆ อยู่เบื้องหลังนั่นล่ะ
สมองของคนเฮาเนี่ยมันมีจุดอ่อนเด้อ นักมายากลเขาเลยใช้ประโยชน์จากสามข้อนี้ล่ะ หนึ่งคือตั๋วตา คือเขาหลอกให้เฮาไปเบิ่งหม่องอื่น คล้ายๆ กับเวลาหมูมันชี้ให้เบิ่งนก แล้วมันก็มาจกส้มตำในจานเฮาไปกินนั่นล่ะ สองคือตั๋วความทรงจำ อันนี้ร้ายกาจคัก เขาเฮ็ดให้เฮาลืมรายละเอียดสำคัญ หรือซ้ำร้ายกว่านั้นคือสร้างความจำปลอมๆ ขึ้นมาในหัวเฮา และสามคือตั๋วความคิด คือเขาฮู้ว่าเฮาสิคิดจั่งใด แล้วเขาก็ดักทางเฮาไว้ก่อนเลย ฉลาดคัก
เอาละ ในเมื่อเฮาฮู้ทฤษฎีการตั๋วแล้ว บาดนี้ก็ได้เวลาที่ทุกคนรอคอย เฮาสิมาเฉลยกลที่ดังที่สุดในโลกกัน มาเบิ่งกันให้เห็นแจ้งไว้เลย
มาเริ่มจากกลสุดคลาสสิกที่เฮ็ดให้เด็กน้อยหลายคนนอนบ่หลับ กลเลื่อยคน โหดคักๆ เห็นแล้วก็เป็นตาย้าน แต่ความจริงมันเป็นจั่งใด มาเบิ่งกัน
โอ้ย ข้อยละอยากหัว ที่แท้มันเป็นจั่งซี้นี่เอง วิธีที่พบบ่อยที่สุดคือการใช้ผู้ช่วยสองคน คนหนึ่งนอนอยู่ฝั่งหัว อีกคนผอแต่ขาออกมา เขาซ่อนกันเนียนคัก หรือว่าก็ใช้นักดัดตนที่โตอ่อนๆ งอโตไปอยู่ในกล่องซีกเดียว แล้วใช้ขาปลอมมาตั๋วตาเฮา ต้มกันเห็นๆ เลยเนาะ
มาฮอดกลสุดท้าย กลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มายากล ความลับที่คนทั้งโลกอยากฮู้ บักห่าเดวิด คอปเปอร์ฟิลด์ มันเฮ็ดให้เทพีเสรีภาพที่ใหญ่ปานภูเขาหายวับไปกับตาได้จั่งใด
คำตอบคือเทพีเสรีภาพบ่ได้ไปไสเลย แต่เป็นโตของผู้ชมต่างหากที่ถูกย้าย ฟังดีๆ เด้อ เวทีที่เจ้านั่งเบิ่งนั่นน่ะ มันหมุนได้ ตอนที่เขาเอาผ้าใบมาบัง เขาค่อยๆ หมุนเวทีช้าๆ จนเทพีไปหลบอยู่หลังเสาต้นหนึ่ง จากนั้นก็ตั๋วเฮาด้วยแสงไฟ คือปิดไฟที่ส่องเทพี แล้วไปเปิดไฟชุดเดียวกันในจุดที่ว่างเปล่า พอเปิดผ้าใบออกมา บึ้ม หายไปแล้ว โอ้โห สุดยอดแห่งการต้มคนระดับจักรวาลเลย บักห่านี่ยอมใจเพิ่นอีหลี
สรุปแล้วมายากลบ่แม่นการแหกกฎฟิสิกส์อิหยังเลย แต่มันคือการใช้ประโยชน์จากรูปแบบการทำงานของจิตใจมนุษย์ที่เฮาสามารถคาดเดาได้นี่ล่ะ เขาแค่ฮู้ว่าต้องตั๋วสมองเฮาจั่งใดก็เท่านั้นเอง
ก็คือคำเว้าของนักมายากลในตำนานผู้นี้ล่ะ การเบนความสนใจคือหัวใจของทุกอย่างอีหลี เพิ่นเว้าถืกซุอย่างเลย มันก็มีส่ำนั้นล่ะ
สุดท้ายนี่ข้อยอยากถามพวกเจ้าว่า ในเมื่อฮู้เบื้องหลังความลับทั้งหมดแล้ว มายากลยังเป็นเรื่องมหัศจรรย์และน่าตื่นเต้นสำหรับเจ้าอยู่บ่ หรือว่ามันเบิดความขลังไปแล้ว ลองคอมเมนต์บอกข้อยแหน่เด้อ สำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อน ไว้พ้อกันใหม่จ้า
สวัสดีจ้า